เนี่ยยืนเนี่ยยืนเส้นเนี่ย แล้วให้ลงส้น ให้มาโดนพื้นยางให้มาโดนพื้นยาง
ระวังหัวนะ
ไม่เชิงเวลาเราขึ้นเลยขึ้นแนวตรงนี่เราขึ้นมาข้างหน้า ก็ปีแล้วก็ฝึกแบบเนี้ยเจเจก็ฝึกเนี้ยไม่โดนสักครั้ง
ใกล้เคียงกันเว้ยเราใกล้เคียงกันเว้ย
ดึงเข่าให้สูงมา เอาส้นลง เอาเลย ยังดึงแล้วก็เหยียดออกให้หมดต้องเหยียดออกให้หมด
โอ้ต้องไปโดดไอ้นี่ดิ
ออกมาออกมาออกมา
ไปเรื่อย
ของเราเอา ให้ส้นอยู่อย่างนี้ก็พอแล้ว ขึ้นมาดึงเข่าให้สูง เหวี่ยงแขนสักหลายครั้งก่อน
ระวังหัวเนี่ย
ตรงไหนครับอาจารย์ไม่โดน นะ ส้นให้โดนเฉียด
ระวังหัวนะเตี้ย
ไม่โดนก็วางพุ่งมาข้างหน้า มา
เอาแบบสตังค์อีกเอาแบบสตังค์
ต้องดึงต้องสปริงดึงต้นไม้เร็วละเอียดออกให้เร็ว ดึงเข่าอีกออกดึงเข่าน้อยไป ดึงเข่าเหยียดออกให้เร็ว เข่าไม่เหยียดเลยเข่าไม่ขึ้นเลย เข่าขึ้นแค่นี้เอง เข่าต้องขึ้นมาแล้วเหยียดออก
เกมก็เจไปทำตัวอย่างให้น้องดู
สปริงด้วยปลายเท้า
ล้มมาจะขำไม่ออก ระดับนี้แล้วตายเลย เจ็บนะยาก
ดึงเข่า
ยืนกระโดดไม่ง่าย
แล้วตันเกลือแขนกับเข่ามาพร้อมกัน อ๊บ
แค่ โดด สามครั้ง
มาแล้วกี่ครั้งละ สอง ให้เลยนี่เลย
ดูว่า
เอาส้นลงเหยียดเท้าไปเหยียดขาเริ่มม้วนตัวมาข้างหน้าเร็วให้มันเลยนี่หน่อย ยังลงนี่อยู่เลย
เอาเกมมา
ออกมา จริง สามยัง
เกมตรงนี้ก็ได้
ให้เลยมันเยอะหน่อยเพราะว่าส้นลง สามพอ
เกิน2 เมตร
โอเค ดึงแรงใส่พลังเลย ออกเสียงได้เลย ออกเสียงเลยโอ้ออกเสียงเลยอ๊บ
โอ้เลยแล้วเว้ย
โอ้ เบาเลยอ่ะ
นิ่งเลยอ่ะ
สามครั้งขึ้นแล้ว
อย่าลึ่งอย่าเพิ่งลุกให้ประกบพื้นไว้ก่อน เพราะวัดยาก เดี๋ยวเอาของจริง ให้ลงให้เอาส้นเท้าลงทั้งสองเท้าให้นิ่ง ให้ประกบพื้นก่อนอย่าเพิ่งลุก
โดดไปเก่งเน้นเป็นลมอาจารย์
อ๊บ 180อยู่นั่นแหละประมาณนี้181 82นะ ได้อีก เอาอีกเที่ยวให้พักก่อนมาปอน
ใช่ มันไม่มีการยืดเนื้อคลายกล้ามเนื้อเพราะว่ามันจะเจ็บมันจะสะสมมันต้องมีคลาย
ดึงแขนดึงเข่าให้สูงชิดอก แล้วเหยียดออก ดึงแขนให้สูงดึงเข่าให้สูง จะทำยังไงให้ลอยตัวสูงเท่าที่ทำได้อะ เข้าใจไหมลอยตัวในกลางอากาศแล้วเหยียดออกและเท้าออกแล้วเอาส้นลงพื้น
แต่ปีก่อนนะจะมาปิดเทอมจะมานี่จะได้เจอ กัน
อย่าเอาปลายเท้าลงเอาส้นลงเขาสองข้าง
ดี
พร้อมเลย ปล่อยพลัง อ๊บ ยัง น้ำหนักตัวเทไปหน้าเกินไป ตอนขึ้นจากพื้น มันต้องดึงเข่าขึ้นไปแทงขึ้นไป ดึงเข่าขึ้นไปแทน อย่าเอาหน้าไปถ้าหน้าไปแล้วก็เรียบร้อยตรงนั้นหมด
เกมกับเจ เกมกับเจมันทำไม่อยากให้ขึ้น
เอาเกมมาอีกเที่ยวดิ ดู เกมเราก้มหน้าเปิดหน้าให้
ว่ายน้ำเก่งไหมว่ายน้ำได้ประมาณ
เพื่อนดูหน่อย เอาส้นลงนะ ห้ามเอาปลายเท้าลง แล้วอย่าเพิ่งลุกให้อยู่นิ่งก่อน
เนี่ยแล้วมันไปยังไง
ลงไป2-1แล้วครับ
หมดแรงแล้ว
หายไปเยอะเลย
อันนี้ดีดูของจริงดูของจริง ของจริงของจริง ต่ำกว่า2,500เดี๋ยวก็เตะตูด
ว้าไปไกลไว้
เฮ้ย2 เมตร 25
ปล่อยพลังเลย
โอ้อีกครั้งหนึ่ง
ตังค์ ยังเหลือสตังค์อีก โอ้ปล่อยเหลือปล่อยตัว
แล้วดึงแขนให้สุด ดึงแขน ดึงแขนอย่างนี้ข้ามหูเลย
หายไปกัน1 ปี
แล้วก็อย่าก้มหน้า เหยียดออกให้เร็ว อ๊บเอ้ย
โอ้
ได้190ไปนะ
อาจารย์แล้วถ้าจ้ำมานี่เขานับมือ
เกือบไปนะ มือเมื่อกี้มือ
นับมือ ถ้าเขานับมือ
นับมือ
เขานับมือ
ถ้านับมือ
มา มาฟาวเมื่อกี้เอาบอลมา
เขาไปข้างหน้า
บอลดึงเข่าให้สูง อย่าก้มหน้ามองนู่น ยอดหลังคาห้องสมุด
เท้าหลัง
หน้ามองนู่น มันยังไงมันลงนี่แหละเธอไม่โดดตรงนี้ไม่มีทางไปโน่นหรอก เธอไม่ต้องกลัว เธอมองบนเลยแล้วดึงเข่าดึงแขนให้แนบหูเลยแขนเนี้ย มาแนบหูสองข้าง อย่าก้ม ยัง ไม่ผ่าน ไม่ผ่าน เธอต้องฝึกท่านี้ต้องอีกหลายกระบวนท่าทั้งนั้นเพราะน้ำหนักตัวเธอเทไปข้างหน้าเธอโดดอย่างเงี้ย เธอไม่ได้เอาเท้าไปนี่ มันก็ได้แค่นั้นเนี่ยมันยืดไม่ได้
แต่ลดสัก10 โล